สวัสดีครับผมคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทดสอบโดยส่วนตัวนะครับ ก็คือในคลิปนี้เนี่ย ผมสงสัยมานานแล้วว่าจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นไฟ 220 โวลต์ AC กับไฟ DC ได้ไหมผมก็เลยจะมาทดสอบต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ใช้สว่านไฟฟ้าใช้หินเจีย ด้วยไฟโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ มันจะทำได้ไหม เราไปดูกันครับ เริ่มจากผมจะต่อเบรกเกอร์ 25 แอมป์นะครับ เข้ากับปลั๊กไฟ เสร็จแล้วก็ต่อสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ เป็นไฟ DC นะครับ เข้ามาเลย แต่ยังไม่ต่อขั้วที่แผงนะ ก็คือเตรียมไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็เสียบหม้อต้มไฟฟ้า 400 วัตต์ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านธรรมดานะ ซื้อมา100 กว่าบาทเองนะครับ ใช้มา 1 ปีละ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเข้าไป จากนั้นผมก็จะต่อแผงโซลาร์เซลล์ แผงที่ใช้ผมใช้แผง 610 วัตต์ 4 แผงอนุกรมกันมานะครับ ก็เช็คแรงดันอยู่ที่ 194.6 โวลต์ครับ ซึ่งไม่ถึง 220 โวลต์นะ เป็นไฟกระแสตรงนะครับ เป็นไฟ DC เสร็จแล้วก็เอาเบรกเกอร์ขึ้นครับ แป๊บเดียวเองครับ น้ำเริ่มเดือด อันนี้ไม่ถึง 1 นาทีเลย น้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็ใส่เมนูเร่งด่วนลงไปนะครับ ผมจับเวลาดูสั้นๆนะครับ คลิปนี้ไวมากก็คือประมาณไม่ถึง 2 นาที น้ำเดือดเต็มที่สุกแล้ว แค่นี้สุกแล้วกินได้แล้วนะครับ ก็คือต้องรีบปิดเบรกเกอร์นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์วงจรมันทำมาสำหรับไฟบ้านไฟกระแสสลับนะครับ ถ้าน้ำเดือดก็ต้องรีบปิดเบรกเกอร์ เพราะว่าควบคุมความร้อนไม่ได้ จบครับ ใช้ได้ ทีนี้ผมก็ทดสอบกับหินเจีย หินเจียธรรมดานี่แหละ ก็ถือว่าแรงมากครับ อันนี้ผมลับคมใบตัดเครื่องตัดหญ้า อันนี้ใช้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็ผ่านฉลุยครับ ทีนี้ก็ทดสอบกับสว่าน เป็นสว่านไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็ถือว่าแรงมากครับ ถือว่าแรงใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ช่วงที่ผมทดสอบเนี่ยวันนี้เองนะครับ ช่วงประมาณบ่าย3แล้วก็มาตัดต่อคลิปนี้ประมาณ 196.3 โวลต์นะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่าย3นะที่ผมทดสอบเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวัง ก็คือ อย่างเช่นพวกหม้อต้มแบบเนี้ยก็สามารถใช้งานได้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือถ้ามันเดือดมันร้อนก็รีบปิดเบรกเกอร์ทันที เพราะว่ากระแสไฟ DC เนี่ย ที่ผลิตจากแผงมาเนี่ย จะมาตามความเข้มข้นของแสงนะครับ ก็คือควบคุมโวลต์ไม่ได้ อันนี้ผมอนุกรมมา 4 แผง 610 วัตต์ แผงละ 48 โวลต์ก็ตกประมาณ 190 โวลต์กว่าๆ ก็ถือว่าแรงดันแผงมาตามปกติ ถือว่าแผงคุณภาพดีครับ เป็นของ Solar PPM นะที่ใช้อยู่นะครับ ก็ถือว่าผ่านครับใช้งานได้ แต่ผมใช้ในระยะเวลาสั้นๆ นะครับ ก็คือ ทดสอบมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถึงมาทำเป็นคลิปนี้ก็ ใช้ในการ ลับคมใบมีดเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ใช้เจาะสว่านนิดๆหน่อยๆในช่วงบ่ายนะครับ ซึ่งหนักๆที่ใช้งานต่อเนื่อง ผมยังไม่เคยใช้สำหรับหม้อต้มธรรมดาปกติเนี่ยก็ใช้ได้ในระยะเวลาสั้นๆ ไม่ถึง 1-2 นาที ผมก็ปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับ เพื่อ safety ด้วย เพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้เขาดีไซน์เขาออกแบบมาเป็นสำหรับไฟบ้าน ไฟกระแสสลับนะครับ ไฟ AC นะ แต่การทดสอบนี้ก็ถือว่าทำมาระยะหนึ่งก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็ถือว่าโอเค ปลอดภัยนะครับ หรือถ้าใครเป็นสายช่างก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับสำหรับการต่อใช้งานแบบนี้ก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการใช้งานในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งในรอบหน้าเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์อะไรอีกหลายอย่างนะครับ ที่จะมาทดสอบใช้งาน จริงกับแผงโซลาร์เซลล์โดยตรง เพื่อเปลี่ยนแสงแดดให้เป็นพลังงานใช้ฟรีในบ้านในสวนของเรา ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม